สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutovisionMag ครับผมตูนเศรษฐพลอุบลวงศ์ครับ
ครับผม กระผมนักบินพานุพันธ์ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราสองคนครับ อยู่กันที่งาน
Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด แล้วฮะ
ครั้งนี้เนี่ยธีมคอนเซปต์งานของเขาคือ Time to Enjoy ครับมหกรรมสุขสันต์ของคนรักยานยนต์ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ข้างในว่าข้างในเนี่ยมีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับ มีรถรุ่นใหม่ยังไง
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนวันนี้
นวัตกรรมใหม่ๆ รอท่านอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับกับ AutovisionMag ครับ
ไปครับ
ไป
สำหรับโตโยต้านะครับในปีนี้เราก็ได้มีคอนเซปต์ในการจัดบูธต้องการส่งมอบความสุขไปให้ลูกค้าทั้งประเทศนะครับก็ภายใต้แคมเปญของตัว Happy Together หรือส่งต่อความสุขทั่วกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือถ้าลูกค้าทำการจองในงานนี้นะครับหรือที่โตโยต้าโชว์รูมทั่วประเทศก็จะมีสิทธิ์ได้รับลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านบาท ทีนี้นอกเหนือจากในเรื่องของการจัดแสดงรถยนต์นะครับเราก็จะมีในการนำเสนอในตัวโมเดลพื้นฐานต่างๆนะครับ ซึ่งมีรุ่นหลากหลายรุ่นให้ท่านได้รับชมนะครับทีนี้มันจะมีอีกสองตัวที่ในอีกสองโซนนะครับที่เราพยายามจะเปิดให้ท่าน จัดแสดงนะครับก็มี จี อาร์ Zone ซึ่ง จี อาร์ Zone เนี่ยจะเป็นการคอนเซปต์ได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ ดี เอ็น เอ จากทีมแข่งระดับโลกอย่าง Toyota Gazoo Racing ซึ่งทีมนี้ได้สามารถไปคว้าแชมป์จากต่างประเทศมาหลายรายการนะครับ ในส่วนของ จี อาร์ Zone รถที่มันมาจัดแสดงเราจะมีใช้ภายใต้คอนเซปต์ในเรื่องของจากสนามแข่งสู่ท้องถนนนะครับพยายามนำเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากสนามแข่งจริงๆนะครับมาพัฒนาสินค้าและนำมาใช้กับรถพื้นฐานทั่วๆไป นะครับให้ท่านสามารถได้ขับขี่ได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องของโซน Modellista ในส่วนของโซน Modellista นั้นมันเป็นการดีไซน์นะครับอุปกรณ์ตกแต่งจากทางญี่ปุ่นโดยตรงนะครับภายใต้คอนเซปต์ก็คือ Sophisticated Tokyo Iconic นะครับ Premium นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่มีระดับความหรูหราสวยงามนะครับเน้นเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่อยากจะโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับก็สองโซนหลักประมาณนี้ครับวันนี้เรามีการนำมาจัดแสดงเนี่ยก็มีทั้งหมดเก้ารุ่นนะครับทั้งหมดยี่สิบสามคันนะครับผมคงแนะนำเป็นบางรุ่นให้ทราบก่อนนะครับเพราะว่ามันมีเยอะจริงๆในตัวแรกนะครับก็คือตัว Corolla Cross จี อาร์ Sport นะครับซึ่งท่านประธานได้ทำการเปิดตัวที่งาน Motor Expo แห่งนี้นะครับโดยคอนเซปต์ง่ายๆคือ Cross เนี่ยถ้าถ้าพูดถึง Corolla Cross ทั่วไปเนี่ยก็จะพบว่า ในแง่ของการใช้งานการตอบสนองการได้รับความนิยมจากทางลูกค้าโดยทั่วๆไปเนี่ยถือว่าได้รับความ นิยมค่อนข้างมาก ตัวถัดมาครับ Camry นะครับ Camry Minor Change ซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณเดือนตุลาคม ตัวนี้เช่นกันนะครับ ก็อยากจะบอกตรงๆว่าหลังจากที่ท่านได้ลองขับจริงๆนะอยากจะแนะนำให้ท่านเชื้อเชิญทุกท่านมาลองขับ ถ้าท่านได้ลองขับเนี่ยในแง่ของขับเองนะครับก็ขับได้สบายครับ นอกเหนือจากตัวรถที่เอามาโชว์เนี่ยยังมีในเรื่องของการนำเสนอการเช่าซื้อนะครับเป็นรูปแบบการให้บริการอีกแบบหนึ่งก็คือคินโตะนะครับตัวคินโตะมันดีอย่างไร ท่านไม่ต้องดาว ท่านไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ท่านไม่ต้องไปแคร์หรือไปห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องราคาขายต่อนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ท่านเช่าระยะเวลา สาม หรือ สี่ ปี ท่านสามารถที่จะเป็นตัดสินใจที่จะซื้อเป็นเจ้าของรถก็ได้นะครับในแง่ของกินโตเฟรกเองเนี่ยบริการเช่า สาม ปี แล้วก็มี สาม โมเดลนะครับในแพ็กเกจนั้น ท่านสามารถที่จะสลับรถแต่ละรุ่นในแต่ละปีได้ในช่วงเวลา สาม ปี อีกแพ็กเกจหนึ่งก็จะเป็น Extreme Package นะครับก็จะเป็นสำหรับพวก Camry Fortuner Innova นะครับท่านสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยน ปีหนึ่งเปลี่ยนรุ่น อีกปีหนึ่งเปลี่ยนรุ่นอย่างเงี้ยฮะเช่าไป สาม ปีนะครับบูธเรานะครับปีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเราพยายามอยากจะส่งเป็นตัวแทนในการส่งความสุขให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มาตัดสินใจจองรถเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในบูธเราหรือที่โตโยต้าโชว์รูมทั่วประเทศนะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับลุ้นรางวัลทั้งหมดมากกว่าสิบล้านบาทมีมูลมีมูลค่ามากกว่าสิบล้านบาทนะครับ จำนวนรางวัลเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน รางวัลนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านมาเป็นครอบครัวโตโยต้าด้วยกันนะครับผม คงต้องขอ ขอบคุณนะครับสำหรับ การตอบรับที่ดีการให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเพราะมันเป็นครอบครัวโตโยต้านะครับมีความสุขกันทั่วไปนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ
บูธของ Toyota นะครับ
ครับผมวันนี้ Toyota เข้ามาภายใต้คอนเซปต์ Happy Together ส่งต่อความสุขทั่วกัน
อ่า แน่นอนครับวันนี้ครับ Toyota มีรถหลายรุ่นเลยนะครับสำหรับในงาน
อืม
Motor Expo ในครั้งนี้ครับแต่ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับที่อยากพาทุกท่านมาชมเนี่ยนะครับเป็นตัวของ Camry
พระเอกเลย
ใช่ที่เป็นชุดแต่ง Modellista ทั้งคัน
ว้าว
อ่าเดี๋ยวเราพามาชมครับนี่ฮะสำหรับเจ้า Camry Hybrid นะครับ ที่
แนะนำหน่อยครับพี่ตูนครับ มีตรงไหนที่เป็นเอกลักษณ์
นี่ฮะก็เป็นชุดแต่ง Modellista เลยนี่เห็นไหม
อืม
เป็นโลโก้ Modellista นะครับลิ้นหน้านะครับกันชนหน้านะครับที่ตกแต่งเสริมเข้ามานะครับมีคิ้วที่เป็นโครเมียม นี่ เห็นไหม ครับ แล้วก็สีของรถนะครับที่มาโชว์ที่เป็น Camry Modellista คันนี้เนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับแต่ทางด้านบนเนี่ยนะครับ ด้านหลังคาเนี่ยเป็นสีดำ ก็ให้อารมณ์แบบว่าสปอร์ตบวกกับความหรูหรานะครับตามคอนเซ็ปต์ของเจ้า Camry นี้ด้วยนะครับเป็น premium luxury car นะครับดูภายในหน่อยไหมดูภายในหน่อยไหม ดูภายในหน่อยไหม โอเค
ภายในหรูหรามากพี่ตูน
ใช่
สุดยอดครับสำหรับคันนี้ผมรู้สึกได้ถึงความเท่ฮะ CAMRY คันนี้ครับ
เนี่ย
ดูการจับ
ไฮบริดนะครับ
พวงมาลัยนะ
มันก็จะมีไฟที่เป็นสีฟ้าให้อารมณ์ที่เป็นไฮบริดนิดนึงเห็นไหม
สำหรับพวงมาลัยของเขานี่ให้ความเป็นสปอร์ตด้วยนะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าเท่มากๆตอนนี้
ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยนะ
อืม
หน้าจอใหญ่นะครับ
ครับ
ที่ชาร์จไฟ
วางแก้วน้ำได้สบาย
นะ มีหลังคาซันรูฟ
อืม
นะ เปิดได้นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่กว้างขวางมาก
นี่มีแอร์ด้วยตรงนี้นะมี air condition อยู่บริเวณด้านนี้นะครับ
ใช่ มีแอร์หลังด้วย นะครับ ก็เป็นรถผู้บริหารแหละเป็น
ครับ
Luxury Premium
อืม
นะครับ กว้างขวางเนาะ
อืม
แต่สำหรับคันนี้เนี่ย อย่างที่บอกพิเศษกว่า CAMRY ทั่วไปคือเป็นชุดแต่ง Modellista หมดเลยทั้งคัน
คือจะไม่เหมือน CAMRY รุ่นอื่น
ใช่ใช่ครับ เป็นสำนักแต่งจากญี่ปุ่นเป็นของแต่งจากญี่ปุ่นนะครับ
ๆครับ
ก็ให้อารมณ์สปอร์ตขึ้นมา
อืม
เนาะ
โอ้สีขาวตัดลายดำตรงนี้ครับ
ใช่ก็มีนะครับ หางหลังนะที่เป็นสีดำนะครับ
ครับ
ตัดลงมา แล้วก็เป็นสเกิร์ตหลังนะครับ คลุมมาด้านนี้เลยเนาะ แล้วก็มีตัดที่เป็นโครเมียม แล้วก็เป็นสีดำด้านนี้นะครับ ก็ทำให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ กับลุคของเจ้า CAMRY ที่เป็นรถที่เป็นพรีเมียม luxury
ครับนี่แหละครับนี่คือชุดแต่ง
นะครับ
Modellista นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับสำหรับ CAMRY ตัวนี้พระเอกของงานของเรา
ใช่แล้วทางด้านนี้ก็ยังมีนะสำหรับใครที่นะครับอยากจะชมเจ้า CAMRY ที่เป็นที่ไม่ได้แต่ง
อันนี้คือเดิมๆครับ
อ่าออกจากโรงงาน ออกจากโรงงานก็วันนี้เนี่ยเอามาโชว์สองสี คือคันนี้ที่เป็นสีน้ำตาล สวยงามนะ คันนี้เป็น CAMRY สองจุดห้า Sport นะครับ ที่เป็นสีน้ำตาล
ราคานี่จับต้องได้ด้วยนะ
ใช่
ตรงนี้นะ หนึ่งล้านสี่แสนโอ้โห
ก็จะเป็นอารมณ์แบบผู้บริหารนะ
อืม
ภายในก็เป็นเบาะที่เป็นสีครีม
เราเปิดดูหน่อยครับนี่
นี่มันเป็นสีครีมเห็นไหม
นิดนึง เบาะนี่ตัดกับสีตัวรถเลยนะครับสีน้ำตาลกับสีครีมนะให้ความหรูหรา
ใช่ อืม
สวยงามจริงๆ
ขยับไปที่หนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า
สีแดงตรงนี้
CAMRY คันนี้เป็น สองจุดห้า ที่เป็นพรีเมียม
พรีเมียมเลย
อ่า นะครับ มากับสีแดงสวยเลยนะ สีแดงสวยงามเลยนะครับ
แตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้ยังไงครับตัวนี้
ก็ แตกต่างเนี่ยก็จะมีที่เห็นได้ชัดก็จะมีหลังคาซันรูฟ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ล้อแม็กซ์ที่แตกต่างนะครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของในส่วนของนี่สเกิร์ตข้างชุดแต่งนะครับเพิ่มเติมแล้วก็
อืม
ภายในนะครับภายในดำแล้วตรงนี้ นะครับ ก็จะให้อารมณ์แบบหรูหราแบบสปอร์ต
โอ้
นะ
ปกติที่เราเห็นเบาะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Modellista นะครับหรือว่าตัวก่อนหน้านี้ตัวเดิมๆนะครับเป็นเบาะที่เป็นสีค่อนข้างที่จะตัดกับสีรถ
อืม อืม อืม
แต่คันนี้นี่สีดำเลย
สีดำนะครับ นะครับแล้วนอกจากนี้จากที่เราพามาดูนะครับในส่วนของบูธโตโยต้าที่เราไปดู
ครับ
CAMRY กันแล้วจริงๆ
ครับ
ยังมีไฮไลท์อีกหลายรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Cross อยู่ด้านบนนะครับที่เป็น
อืม
Cross ตัว จี อาร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ New Yaris
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของรถ Pick Up นะครับ
Fortuner ก็มี
Fortuner ก็มานะ โอ้โห แล้วก็ ซี เอช อาร์ นะครับที่จอดทางด้านหน้าเนี่ยไฮไลท์เลยเป็นสีเลือกเป็นสีแดงจอดเรียงเลยนะ
ครับ อืม
สวยงามแล้วก็เด่นมากในสำหรับบูธโตโยต้านี้นะครับ
เนี่ยรถทั่วไปก็มี
แล้วถ้าเกิด
Corolla Altis มีหมด
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเอาใจสาย racing นะสำหรับ
ครับ
จี อาร์ Yaris ก็มา Toyota Supra ใหม่ก็มา
มาหมด โอ้โห
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแวะมาชมกันได้ที่บูธโตโยต้าในงาน Motor Expo กันครั้งนี้นะครับ
จัดหนักจัดเต็มจริงๆฮะ